านเปิดไปแล้วนะครับ ทั้งนักท่องเที่ยวแล้วก็ชุมชนข้างในเขตเทศบาลและรอบข้างเข้ามาเป็นจำนวนมากกันเลยครับ ทีนี้ก็มีการจัดอยู่หลาย ๆ ที่ไม่ว่าจะเป็นประตูท่าแพเป็นคลองแม่ข่าแล้วก็ที่หน้าสำนักงานเทศบาลนครเชียงใหม่ครับ
อืมครับโดยเฉพาะริมน้ำปิงตรงนี้การดูแลรักษาความปลอดภัยเป็นไงบ้างครับ
ครับตอนนี้ในเรื่องของการดูแลความปลอดภัยทั้งทางบกและทางน้ำนะครับ ทางเทศบาลเองได้จัดหน่วยเคลื่อนที่เร็วไว้สำหรับป้องกันการเกิดเหตุทุกๆอย่างไม่ว่าจะเป็นอัคคีภัยหรือว่าเป็นการร้องขอจากนักท่องเที่ยวที่เข้ามาในเขตเทศบาลนครนะครับ
อืมก็จะมีเจ้าหน้าที่ดูแลตามโป๊ะตามจุดต่างๆด้วยใช่ไหม
ใช่ครับโป๊ะทุกๆจุดข้างในเขตตอนนี้ได้ทดสอบเรื่องความปลอดภัยมาที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้ว จะมีคนคุมในทุกๆจุดเลยแล้วก็พร้อมหน่วยเคลื่อนที่เร็วทางน้ำก็พร้อมเข้าไปดำเนินการได้ทุกๆจุดครับ
ครับเห็นว่าคืนนี้มีขบวนแห่สะเปายิ่งใหญ่ทีเดียวปีนี้ยิ่งใหญ่กว่าหลายๆปีไหมครับท่าน
ครับ ใช่ครับก็ในปีนี้เราจะมีการกลับมาแห่กันอีกครั้งหนึ่งมีการรื้อฟื้นประเพณีการทำสะเปาของล้านนาขึ้นมานะครับก็จะมีการจัดในวันที่27แล้วก็กระทงใหญ่ในวันที่28ครับ
อืมฝากเชิญชวนนักท่องเที่ยวหน่อยครับท่าน
ครับ ก็ต้องขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาในจังหวัดเชียงใหม่นะครับมีการจัดงานในเขตเทศบาลนครเชียงใหม่ตั้งแต่ลานท่าแพจนมาถึงสำนักงานเทศบาลนครเชียงใหม่พร้อมกับคลองแม่ข่าก็ต้องขอเชิญนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวกันนะครับ